สวัสดีครับเพื่อนๆ ในวันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคในการนำต้นตอเพาะเมล็ดที่เราเพาะเอาไว้เพื่อเป็นต้นตอในการทาบกิ่งนะครับ เอาขึ้นกันนะฮะ เพราะว่าเวลาเราเพาะไว้นะครับ เอ่อ เมื่อเวลาผ่านไปยาวนานนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะ ระบบรากเขาจะลงดินไปนะฮะ ไอ้คำว่าต้นถอนต้นถอนเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น เอ่อ ต้นถอนที่เขาเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ เอาคุณภาพดีจริงๆ เขาจะไม่ถอนนะครับ ต้นถอนไม่ได้หมายความว่าเขา เขาดึงขึ้นเขาถอนขึ้นไม่ใช่นะครับ อ่า เดี๋ยวทำยังไงผมจะทำให้ดูนะครับ โอเค ถ้าเราเอาไปเสียบยอดนะครับ เรายังไม่ต้องเอาใบออกก็ได้นะฮะ แต่ว่าเราใช้เสียมหรือว่าอุปกรณ์นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับที่เราเตรียมไว้นะ อันนี้เป็นเสียมแซะนะครับ เราใช้วิธีการตัดรากที่ใต้ถุงนี่เอานะครับ นี่ เราใช้ตัดรากใต้ถุงนะครับ เราเซาะไปฮะ ว่าถุงมันลึกไปแค่ไหนนะครับ แล้วเราก็เอาให้ลงลึกต่ำกว่านะครับ นี่ อ่ะ นี่ ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วถ้ายังไม่ออกเราก็ใช้แซะแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะฮะ นี่ อันนี้รากที่เขาลงดินไปนะครับ ก็ใหญ่แล้วก็ลึกพอสมควรนะฮะ ถ้าเราใช้วิธีการดึงขึ้นมานะครับ บางทีมันลึกมากนะฮะ แล้วก็ดินแน่น เขาจะทำให้รากเนี่ย ที่บางทีเขางออยู่นะครับ พอเราเขาดึงไปเนี่ย ไอตัวแกนตรงเนี้ยมันจะแตกตรงกลางนะครับ แล้วทำให้ต้นไม้เนี่ยตายได้นะฮะ ก็คือถ้าทำแบบนั้นเนี่ย มันเสี่ยงตายตั้งแต่ตอนดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ยัง ยังไม่ทันได้ทาบเลยนะ <laughs> นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย ระบบรากตรงนี้เขาจะปลอดภัยนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาเราเอาไปทาบเงี้ย เราก็ตัด จริงแล้วเอาแค่นี้นะครับ ก่อนที่จะเอาขึ้นมา ถ้า ถ้าเราจะเอาไปทาบอ่ะ เรา มันรกแบบนี้เราตัดก่อนเลยก็ได้นะครับ เราก็ได้ทำงานง่ายนะครับเนี่ย ทำงานง่ายเนาะ หรือถ้าใครอยากจะเช็คดูว่าเวลาเราเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย เอ่อ ระบบรากตรงเนี้ยเขายังดีอยู่ไหมนะครับ ก็มีวิธีเช็คเหมือนกันก็คือว่าเอาไว้แบบนี้นะครับ เหลือใบไว้แบบนี้เนาะ เพื่อที่จะเอาไว้ดูอาการว่าเขาเหี่ยวไหม เขาใบเขาห้อยไหมนะครับ หลังจากนี้นะครับ การที่จะเอาไปทาบได้นะฮะ เอาตุ่มดินตรงเนี้ยไปแช่ในอ่างน้ำนะครับ อย่างน้อยสัก สี่ห้า ชั่วโมง แต่ปกติแล้วผมจะแช่ในช่วงกลางคืนนะครับ แช่ไว้หนึ่งคืนนะ แล้วตื่นเช้ามาเนี่ย พอเวลาเขาแช่น้ำไว้นะครับ ถ้าอาการเขาดีเนี่ย ใบเขาจะปกติแบบนี้เลย ไม่มีเหี่ยว แต่ถ้าแช่ไว้แล้วมีเหี่ยวแบบนี้แสดงว่าระบบรากมีปัญหานะครับ ก็ พอเราได้ต้นแบบนี้แล้วใช่ไหมเราแช่น้ำไว้นะครับพอตื่นเช้ามาเราก็ดินตรงเนี้ยมันจะยุ่ยนะครับเราก็แค่ เขย่าเขย่าสลัดสลัดดินก็จะลู่ลงไปนะครับแล้วก็ระบบรากก็จะยังดีอยู่เนาะจากนั้นเราก็เอาไปทาบได้เลยนะครับ โอเคก็เป็นเทคนิคประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากไว้นะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรนะครับสวัสดีครับ